สวัสดีค่ะ พบกับเป้ที่ช่อง Southern2car นะคะ คลิปนี้จะพูดถึง Toyota Yaris 2022 รุ่น Limited ครบรอบ 60 ปีมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเขามีการจำกัดด้วยว่ามีแค่ 1 คันต่อ 1 โชว์รูมเท่านั้นนะคะ ซึ่งการติดตั้งของเขานะคะ มีการติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานเทียบเท่ากับรุ่น Sport Premium นะคะในปัจจุบัน แต่ว่าการตกแต่งภายนอกนะคะ ด้วยตัวถังที่เป็นสีขาวมุกหลังคาดำ สปอยเลอร์ด้านหน้าสัญลักษณ์รุ่น 60 ปีนะคะ บริเวณด้านข้าง และก็ล้ออลลอยสีเทาขนาด 15 นิ้ว ลายสำหรับรุ่น 60 ปีโดยเฉพาะเลยนะคะ ส่วนคันที่ปรากฏในภาพนะคะ เขาก็จะมีการ wrap มานะคะ ที่เป้เอาภาพมาให้ดู จะเป็น wrap สีเทา laminate grey นะคะ ซึ่งก็เป็นสีพิเศษนะคะ ก็มีการจำหน่ายเพียงโชว์รูมละแค่ 1 คันเท่านั้นนะคะ ใครเนาะที่มีเงินเหลือนะคะ อยากจะซื้อเก็บสะสมเอาไว้ก็ลองแวะไปดูกันได้นะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ของ Toyota Yaris รุ่น 60 ปีนี้นะคะ ติดตั้งเบาะนั่งหุ้มผ้าสลับหนังสี two-tone นะคะ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงเทา แล้วก็มีการประดับสัญลักษณ์นะคะ รุ่น 60 ปี บริเวณพนักพิงศีรษะนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งด้วยด้ายสีเทา กล่องเก็บของคอนโซลกลางนะคะ ตกแต่งด้วยด้ายสีเทา ที่วางแขนด้านข้างก็ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง แล้วก็เพิ่มระบบเชื่อมต่อ T-Connect นะคะ เฉพาะรุ่น 60 ปีเท่านั้นเลย ในส่วนของอุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆนะคะ ก็จะมีไฟหน้า LED Multi Reflector พร้อมกับ LED Light Guiding นะคะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อม Follow Me Home เสาอากาศแบบครีบฉลาม ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT ขนาด 4.2 นิ้ว เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 6.7 นิ้ว แล้วก็มีการรองรับนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto กล้องมองหลัง ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติด้วย กล้องบันทึกภาพหน้าหลังก็มีมาให้นะคะ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน PCS แล้วก็ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนส์ LDA มาให้ด้วยนะคะ มาตามในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเบนซิน 4 สูบขนาด 1.2 ลิตร Dual VVT IE ให้กำลังสูงสุด 92 แรงม้านะคะ ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดนะคะ 109 นิวตันเมตร ที่ 4,400 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi รองรับน้ำมัน E20 และมีอัตราสิ้นเปลืองนะคะ เฉลี่ย 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร สุดท้ายนะคะ แต่ไม่ท้ายสุดเนาะขาดไม่ได้เลยเรื่องของราคา Toyota Yaris รุ่นพิเศษครบรอบ 60 ปีตัวนี้นะคะ เขาจำหน่ายนะคะ เคาะราคาออกมาแล้วเนาะ 709,000 บาทนะคะ ตัวถังที่มีการ wrap สีเทามานะคะ ก็ถือว่าได้มาฟรีๆเลยนะคะ ในมูลค่า 57,000 บาท จำกัด 1 โชว์รูมต่อ 1 คันเท่านั้นนะคะ มีการวางจำหน่ายนะคะ จนถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2566 นะคะ หรือว่าจนกว่าของจะหมดนะคะ ใครนะคะอยากไปดูตัวจริงนะคะ อยากจะเก็บสะสมไว้ก็ลองแวะไปดูกันได้นะคะ คลิปนี้นะคะสั้นมากๆเลยเนาะ เรียกว่าเอาตัวพิเศษที่เขาฉลองครบรอบ 60 ปี มาพูดให้ฟังกันว่าเขาดีไซน์ออกมาแบบไหนแล้วมีอะไรที่โดดเด่นบ้างนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกับเป้ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ